สวัสดีครับ พบกับผมกูแจ็คในรายการพาครูซ่าครับ รายการที่พยายามนำเสนอกิจกรรมดีๆของน้องๆนักเรียนนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับ เรามีประเด็นร้อนสำคัญครับ จะไปถามน้องๆเยาวชนว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองครับคำถามที่จะถามเขาก็คือถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ผู้ใหญ่จะมองว่าเด็กๆ นักเรียนเนี่ยไม่ควรไปยุ่งหรือแสดงออกทางการเมืองครับเพราะว่ายังเด็กอยู่ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบครับว่าน้องๆเขาจะตอบยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเอ่อเรื่องที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องใกล้ๆตัวเลยครับเรื่องอาหารเรื่องค่าเอ่อค่าน้ำค่าไฟเรื่องการใช้ทุกอย่างเอ่อรถยนต์ต่างๆภาษีที่พ่อแม่เราจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะเอ่อหาความรู้ให้มากๆแล้วก็ศึกษาเพื่อที่จะไม่ให้เขาเอาเปรียบเราครับ
ก็สำหรับตัวหนูนะคะ หนูคิดในสองแง่มุมก็คือหนึ่งผู้ใหญ่เขาอาจจะคิดว่าอ่าการเมืองเป็นสิ่งไกลตัวสำหรับเด็กแล้วแบบเด็กไม่ควรไปยุ่งเพราะอาจจะเกิดแบบอันตรายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้สำหรับความคิดในแง่มุมของผู้ใหญ่นะคะ ส่วนในความคิดของหนูก็คือ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เราเป็นเด็กนักเรียนเรามีสิทธิ์อ่าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมีสิทธิ์อ่ารับรู้ข่าวสารทางการเมือง เพราะว่าพวกเราเป็นอนาคตของชาติค่ะและอนาคต อ่าอนาคตพวกเราก็จะขึ้นอยู่กับการเมืองด้วยค่ะขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าเขาจะบริหารประเทศ แล้วก็บริหารในส่วนต่างๆ ที่นักเรียนอย่างพวกเราจะได้รับในอนาคตยังไงค่ะ ก็หนูก็เห็นว่านักเรียนควรมีส่วนร่วมทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้การการรับรู้ข่าวสาร การแสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองทุกเรื่องค่ะ
หนูรู้สึกว่า มันไม่เกี่ยวกันนะคะเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นอนาคตของเราอยู่ดี การเมืองถ้ามันไม่ดีขึ้น อนาคตของพวกหนูที่จะเจริญเติบโตไปก็ไม่ดีค่ะ
ค่ะมันก็เป็นสิทธิของพวกเราที่จะแสดงความคิดเห็น
รู้สึกว่าถ้าไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะคะ แล้วจะมีวิชาหน้าที่พลเมืองไปทำไมคะ จะให้เราเรียนเกี่ยวกับสิทธิพลเมืองไปทำไมคะ
ค่ะก็ไม่เข้าใจว่าจะแบบการที่เราออกความคิดเห็นอ่ะบางครูเขาก็จะบอกว่าทำไมถึงแบบออกความคิดเห็นอย่างนี้เราไม่หนูก็เลยสงสัยว่าทำไมเราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นอะไรแบบนี้เลยเหรอคะ
สำหรับในเรื่องของการเมืองนะครับ มันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ มันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคน การเมืองเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรับรู้และก็รับทราบนะครับ เพราะว่าคนที่เราเลือกเข้ามาก็เป็นคนจากประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วเราเลือกใครเข้าไป ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียง แล้วก็พูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูด แต่มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญที่เขากำหนดไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะมาบอกว่าเด็กเกินไปไม่สมควรยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะยังไงต่อไปเขาก็เป็นผู้ใหญ่อยู่ดีนะครับ แต่ในแง่ของผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมองว่า มันไม่สมควรเพราะเด็กบางคนอาจจะใช้คำพูดที่มันรุนแรงเกินไป นะครับ ในเรื่องของการเมือง แต่อย่างที่ผมพูดไปก็คือ การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดในเรื่องของการเมืองครับ
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็ที่จริงก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะแต่อยากให้ผู้ใหญ่กับเด็กรับฟังความคิดเห็นกันคนละห้าสิบห้าสิบค่ะเพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
หนูคิดว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะที่เราจะแสดงออกทางการเมืองได้ค่ะ
เอ่อรู้สึก ไม่โอเคตรงที่ผู้ใหญ่จำกัดความคิดให้เด็กค่ะว่าเด็กไม่สามารถออกความคิดเห็นทางการเมืองได้เพราะว่าผู้ใหญ่มักจำกัดแค่ ความคิดว่าให้แค่ผู้ใหญ่ออกความคิดเห็นทางการเมืองเท่านั้นค่ะ
ผมว่าไม่เกี่ยว ใครก็แสดงออกได้เพราะมันเป็นแบบ เรื่องที่แบบมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วอะเพราะในอนาคตมันก็มีผลกับเราเหมือนกัน
สำหรับตัวหนูนะคะ หนูคิดว่าการเมืองไม่ได้อยู่แค่ไม่จำกัดอายุค่ะ ยังไงคะ ถือว่ามันก็อยู่รอบตัวของเรา หนูคิดว่าเด็กหรือว่านักเรียนก็มีสิทธิ์พูดหรือว่าให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับด้านการเมืองค่ะ
อ่าผมมองว่าเด็กอะสามารถเล่นการเมืองได้นะครับ เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยเราสามารถหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าข้อมูลจาก Google หรือว่าข้อมูลอะไรจากผู้ใหญ่ได้ เด็กอะสมัยเนี้ยสามารถหาข้อมูลได้มากกว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนครับ เด็กสามารถมีสิทธิ์ที่จะเล่นการเมืองได้ อาจจะไม่ใช่แค่วุฒิภาวะของเด็กอย่างเดียว แต่ผมมองว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนที่จะออกความคิดเห็น เพราะสมัยเนี้ย ยังไงเด็กมันก็รู้กว่าผู้ใหญ่ แต่ว่าเด็กบางคนอาจจะไม่รู้เกินแบบว่าไม่รู้ความรู้เรื่องทางการเมืองเท่าไหร่ แต่ผมมองว่ายังไงเด็กก็ยังสมควรที่จะมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นในการเมืองอยู่ดีครับ
สำหรับ ผมความคิดเด็กมันก็ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคใหม่ เด็กก็สามารถมีความคิดที่จะเทียบเท่ากับผู้ใหญ่ หรืออาจจะมากกว่าผู้ใหญ่ เพราะยุคสมัยนี้เด็กมันมีความคิดที่ก้าวหน้าก้าวไกลไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่เด็กมันจะคิดเล็กคิดน้อยคิดไม่ถูกต้องคิดไปเรื่อย แต่ยุคนี้คือเด็กมันมีความคิดที่แปลกใหม่ ซึ่งอาจจะมากกว่าผู้ใหญ่คนที่ เหมือนกับดูถูกเด็กเหยียดหยามเด็ก เพราะเด็กก็มีความคิดที่ สูงและมากกว่าผู้ใหญ่ก็ได้ครับ
ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าผมคิดว่าเด็กก็มีความคิดครับ ไม่ว่าจะเป็นมหนึ่งหรือว่าปหนึ่งจนถึงปหกหรือมหนึ่งถึงมหกครับ เพราะเด็กทุกคน มีความคิดกันทุกคนครับ เพราะเขาก็ต้องคิดก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิดครับ การที่เด็กนักเรียนหรือนักศึกษาไปชูสามนิ้ว ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง และ อะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นไม่เป็นธรรมอยู่ตอนนี้นะครับ
รู้สึกไม่โอเคครับ เพราะว่า เด็กเยาวชนก็มีความคิดที่แตกต่างกันออกไป เพื่อที่จะ ให้ประเทศเราพัฒนาต่อไปครับ
ก็สำหรับความคิดส่วนตัวนะคะก็คือยังมันจะมีข้อคิดบางข้อนะคะที่เราสมควรจะปฏิบัติตามตาม คำความคิดของผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าบางหัวข้อเนี่ยเด็กก็ไม่สมควรจะเข้าไปยุ่งนะคะแต่ว่าหัวข้อที่มายคิดว่าเด็กจะควรเข้าไปยุ่งก็คือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของเด็กโดยตรงค่ะ
อันนี้รู้สึกไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าเรื่องการเมืองมันเรื่องของทุกคนครับทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นแต่ความคำว่าแสดงความคิดเห็นต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นครับต้องแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เหมาะสม ต้องมีความรุนแรงในความในการแสดงความคิดเห็นครับมันเลยทำให้ว่า อาจจะเห็นผู้ใหญ่คิดว่าเราอะวุฒิภาวะยังไม่มากพอในการแสดงความคิดเห็นครับเลยทำให้ผู้ใหญ่คิดว่าเด็กไม่เหมาะสมกับการเมืองครับแต่จริงๆแล้วทุกคนการเมืองคือเรื่องของทุกคนจริงๆครับ
คือว่าเรายังเด็กอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเรายังไม่มีวุฒิภาวะมากพอแต่ว่าบางทีเราอาจจะใช้เรื่องบางเรื่องเราอาจยังไม่มีเหตุผลมากพอในที่เราจะไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆเราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องที่เราไปยุ่งได้กับเราที่เราไม่ควรจะต้องไปยุ่งเช่นเรื่องการเรียนอ่ะมันส่งผลกับเราโดยตรงเรายุ่งกับมันได้แต่เรื่องบางเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเราไม่ต้องแสดงออกมากจนเกินไปจนไม่มีเหตุผลหรือว่าทำให้คนอื่นดูตัวเราไม่ดีเพราะว่าสิ่งที่เสียก็คือตัวเราเอง
ค่ะก็รู้สึกว่าเราถูกปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นต่างๆ เพราะว่าเรายังเด็กอยู่ เด็กก็สามารถน่าจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ เพราะว่าเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน น่าจะแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองได้เหมือนกัน
ครับคงได้เห็นคำตอบของน้องๆนักเรียนนะครับหลายๆคนก็ตอบได้ดีมากๆครับว่าสิ่งที่เป็นเรื่องการเมืองเนี่ยเขามองว่าไม่ได้ไกลตัวแต่บางคนก็อาจจะมองว่าไกลตัวแต่บางคนสังเกตไหมครับว่าน้องๆหลายๆคนก็ยังให้เกียรติผู้ใหญ่เพราะว่าถือว่ามีประสบการณ์มากกว่าครับแต่เขาก็ไม่ละเลยครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขากับเขาในอนาคตมีส่วนร่วมหรือว่ามีส่วนการแสดงออกความคิดเห็นได้ครับเขาน้องก็ยังถือว่าเด็กสมัยนี้ก็ต้องเป็นเด็กที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของการเมืองมากขึ้นก็เราเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องให้เกียรตินะครับให้รับฟังความคิดเห็นของ น้องๆนักเรียนเหล่านี้ครับว่าถือว่าเป็นเยาวชนยุคใหม่ที่จะสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาประเทศเราไปสู่อนาคตข้างหน้าครับแล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยก็เป็นของพวกเขาครับ วันนี้นะครับรายการพาครูซ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆผู้ท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมรายการนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ